เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆ หรือว่าท่านไหนที่เคยใช้เคียวริสึอยู่แล้ว ผมก็ขอแนะนำเจ้าเครื่องพ่นยาZENOAHตัวนี้เลย สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับอาร์มอีกหนึ่งคลิปคลิปนี้ผมนำเครื่องพ่นยาสะพายหลังเป็นของทางZENOAHมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันอีกหนึ่งตัวกับสินค้าที่มันมีคุณภาพแล้วก็แบรนด์ที่ต้องบอกว่าได้มาตรฐานสูงมากๆซึ่งต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควรแต่ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างนิยมไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆเลยของทางประเทศญี่ปุ่นโดยที่เครื่องพ่นยาตัวนี้เป็นใช้เครื่องยนต์ของทางZENOAHรหัสเครื่องยนต์เนี่ยก็คือ G26LS ในส่วนของปั๊มพ่นยาเนี่ยเขาจับคู่กับทางคาวาโกเอะทางคาวาโกเอะเนี่ยก็เป็นปั๊มในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้แบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์หัวหัวของทางญี่ปุ่นแน่นอนสำหรับ FC ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางZENOAHแล้วบอกว่าเฮ้ยติดใจในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ZENOAHมากก็เลยเอามาให้รู้จักกัน ZENOAH G26L ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะปั๊มพ่นยาตัวนี้ก็เป็นปั๊มของทางคาวาโกเอะญี่ปุ่นแท้นะครับทั้งหมดเลยทั้งตัวเลยตัว Import มาจากทางญี่ปุ่นก็ในส่วนของสายสะพายต่างๆเขาก็ให้มา อย่างดีหนาตัวนี้หนามากอุปกรณ์ที่จะได้รับไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของลำกล้องพ่นยาแล้วก็ตัว3รูเรียงสายพ่นยาตัวด้ามจับตัวฟรียอยตัวบล็อกหัวเทียนแล้วก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานในส่วนของการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดลูกค้าอย่าไปยึดติดว่าเอ้ยเป็นเครื่องยนต์2จังหวะแล้วเนี่ยมันจะการใช้งานมันจะยากมันไม่ยากเลยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ทุกท่านได้ดูกันว่าการใช้งานมันไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความสุดยอดของปั๊มพ่นยาคาวาโกเอะกับเครื่องยนต์ZENOAHเนี่ยบอกเลยไม่แพ้ใครในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะถ้าสำหรับท่านไหนที่เป็นสมัครเล่นหรือมือใช้เครื่องไม่ค่อยบ่อยผมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันเบนซิน 95 แท้หรือว่าท่านไหนที่ใช้งานบ่อยเป็นมือปืนรับจ้างสามารถใช้พวกตระกูลแก๊สโซฮอล์ได้เลยน้ำมัน 2T เนี่ยให้เราดูน้ำมัน 2T ว่าเราของเราเป็นน้ำมัน 2T แบบไหนอย่างในเรื่องการผสมน้ำมัน 2T เนี่ยไม่ยากถ้าลูกค้าไปซื้อน้ำมันทั่วไปตามท้องตลาดอย่างเช่นสมมุติว่าผมซื้อของZENOAHมาเขาจะระบุมาให้เลยที่ข้างขวดว่า50:1ของน้ำมัน 2T ของลูกค้าระบุอย่างนี้ให้เรานึกไว้ได้เลยว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเรา1ลิตรเราผสมน้ำมัน 2T เนี่ย20 cc เยอะกว่านั้นได้แต่ห้ามน้อยกว่านี้หรือถ้าบางคนไปซื้อน้ำมัน 2T แบบทั่วๆไปที่เขาไม่มีระบุข้างขวดแบบนี้ว่าเป็น50:1ให้ลูกค้านึกไว้ได้เลยว่ามันเป็นอัตรา25:1แน่นอน ถ้าเป็นอัตรา25:1ก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง1ลิตรเราจะผสมน้ำมัน 2T 40 cc เยอะกว่านั้นได้แต่ห้ามน้อยกว่านั้น ในส่วนของวิธีการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เราผสมน้ำมัน 2T ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาเติม เลย เติมเข้าไปในถัง นะครับ พอเราเติมเข้าไปในถังเสร็จปุ๊บตัวนี้ตัวปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเป็นลูกแก้วเราปั๊มปั๊มปั๊มสัก10 ทีให้น้ำมันมันเต็ม พอน้ำมันมันเต็มแล้ว เราดันโช้คขึ้น ดันโช้คขึ้นแบบนี้ นะฮะดันโช้คขึ้นเลย พอเราดันโช้คเสร็จปุ๊บเราสตาร์ท พอมันติดแล้วมันทำท่ามันดับอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ เราเอาโช้คลงโช้คลงเราก็ดึงอีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็ติดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สามารถใช้งานได้สบาย แล้วในส่วนของรางสตาร์ทตัวนี้สตาร์ทค่อนข้างง่ายมาก ง่ายมาก ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็สามารถสตาร์ทได้เหมือนกันสำหรับไอตัวสตาร์ทของทาง ZENOAH นะฮะ ในส่วนของปั๊มพ่นยาเนี่ยมันจะมีช่องอัจจรบีมาให้ 1 หัวอยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของความสุดยอดของปั๊มพ่นยาของเขาเนี่ย มันจะมีหม้อลมเพิ่มแรงดัน มาให้ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะจนเกินไปกินกำลังเครื่อง มันก็น้ำยามันก็จะออกแรงดีที่สำคัญเนี่ยมันจะได้ไม่ทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันเกิดมันช้ำถ้าเกิดเราเร่งเราเค้นเครื่องเยอะๆนะฮะในการที่มีหม้อลมเพิ่มแรงดันเนี่ยช่วยมันนะสำหรับตัว ZENOAH ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไป test ประสิทธิภาพให้ทุกท่านได้ชมกันว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันน่าใช้ไหมนะครับ ผมก็เร่งเครื่องนิดเดียว เพื่อที่จะให้ลูกค้าดูประสิทธิภาพ ของตัวปั๊มพ่นยาตัวคาวาโกเอะนะฮะ ผมจะมา test ตัว ด้ามพ่นยาครับภาษาบ้านๆเรียกเทอร์โบ ตัวนี้เนี่ยเอามาลอง test ให้ลูกค้าได้ดูกันว่าระยะการพุ่งไกลของเขาเป็นยังไงนะครับเพื่อเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวด้ามตัวนี้เพื่อเอาไว้ ฉีด ในนาข้าวฉีดยาคุมเลนหรือฉีดขึ้นพ่นที่สูงหรือต้นไม้ตามสวนต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูป่ะเดี๋ยวเราไป test กัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test และทดสอบเจ้าเครื่องพ่นยาสะพายหลัง ZENOAH ตัวนี้ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้มากๆ ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องพ่นยาสะพายหลังดีๆ สักหนึ่งตัว ผมก็อยากจะขอแนะนำเป็นตัว ZENOAH ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนที่เคยใช้เคียวริสึมาแล้วอยากจะมีเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวเนี่ยผมก็ขอแนะนำเจ้าเครื่องพ่นยา ZENOAH ตัวนี้เลยนะฮะเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยจากที่ผมได้ลองไป test ทดสอบทั้งคู่มาเนี่ยบอกเลยประสิทธิภาพไม่แพ้กันเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยข้อจุดเด่นของทาง ZENOAH เนี่ยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ตัว G26LS ตัวเนี้ยรอบในการใช้งานนะมันจะสูงกว่าส่วนของสนนราคาเครื่องพ่นยาสะพายหลัง
ในกว่าทาง
ZENOAH เนี่ยราคาอยู่ที่ 10,900 บาท มีรับประกันคุณภาพให้ 1 ปี ยกเว้นกรณีลูกสูบติด แล้วก็อุปกรณ์แตกหักต่างๆ จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกตัวไหนดียังเลือกไม่ถูกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในทางเพจ Facebook ทางเบอร์โทรศัพท์ของทางร้าน หรือว่าทาง LINE แอดของทางร้านได้เลย ช่องทางการสั่งซื้อให้กับลูกค้าเนี่ยหลายช่องทางมากๆสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วที่สำคัญของทางร้านของเรารับประกันว่าแท้1,000,000%ครับ ขอตัวครับ สวัสดีครับ